เธอทำทำเป็นธุรกิจเลยหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาทำ ดิฉันก็ไม่ไม่คิดถึงอะไรเลยค่ะ เพราะว่าน้องสาวแนะนำนี่คงไม่ใช่แนะนำในสิ่งที่ไม่ดีให้ ก็เนื่องจากความคิดที่ว่าจะช่วยเขาด้วย เพราะเห็นสามีเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไป ดิฉันก็เลย คิดจะช่วยเหลือเขาก็เลยสมัครเลยค่ะ สมัครโกซื้อเลย ซื้อมาทดลองแปะให้กับตัวเองนะคะ แต่เมื่อดิฉันแปะไปก็ เอ่อเริ่มแรกก็ยังไม่ไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะ แต่พอไปสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มละเอ่อตอนนี้รู้สึกว่าอาการปวดที่บ่าที่ไหล่แล้วก็กลางคืนมันจะไม่ ไม่ปวดจนทำให้เราต้องตื่น สามารถหลับได้ถึงเช้า ดิฉันก็พอใจแล้วเพราะว่าหมอก็บอกว่าคอคุณเนี่ยต้อง มีอย่างเดียวคือต้องผ่าตัด แต่ดิฉันนี่กลัว กลัวการผ่าตัด เพราะว่าถ้าผ่าตัดที่กระดูกสันเอ่อกระดูกคอเนี่ย ถ้าเกิดมีดของหมอคมๆน่ะพลาดนิดเดียวเนี่ย ดิฉันก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ตลอดชีวิต ดิฉันก็กลัวมากเลย ก็เลยคิดว่า เอาทางเลือกนี้ดีกว่า ไม่ต้องกินไม่ต้องเพียงแต่แปะอย่างเดียวนะคะ มันก็ ช่วยได้ ซึ่งดิฉันก็แปะมาทดลองมาแล้ว ตอนนี้ก็ใช้มาประมาณสามเดือนแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าก็มันถึงแม้มันยังไม่หาย เพราะว่ากระดูกคอนี้เสื่อมมาตั้งแต่ มันหลายสิบปีแล้วอะเพราะตอนที่ เอ่อ ตั้งแต่อายุสามสิบกว่า หมอเคยตรวจเช็คแล้วบอกว่าเนี่ยกระดูกคอคุณนี่เสื่อมก่อนวัยนะคะ อะไรเนี่ย ดิฉันก็รู้มาแล้ว แต่ว่ามันไม่ยังไม่ได้แสดงอาการอะไร นะคะ แต่เนื่องจากดิฉันในช่วงหลังนี้พอปลดเกษียณแล้วก็ทำหน้าที่ก็แปลเอกสารหรือว่าตรวจปุ๊บเอกสารนี่มันก็นั่งอยู่หน้าคอม เป็นเอ่อเวลานานๆน่ะก็ตอนนี้มันก็เลยกำเริบขึ้นมา แต่เมื่อใช้ X สามสิบเก้า แล้วก็รู้สึกว่า ดีจริงๆนะคะนะสามารถทำให้ดิฉันทำงานได้ทั้งวันโดยที่ไม่ไม่มีอาการปวดมามารบกวนสมาธินะคะ เอ่อ การแบ่งปันของแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสามีดิฉัน
ว่าเจ้ามีเบอร์โทรอีต้อมอยู่แม่นบ่
เพิ่งผ่าตัดกระดูกสะโพกนะคะ
เจ้าโทรอีต้อมนะครับ
ซึ่งซึ่งยังสมานยังไม่ดี ดิฉันก็ให้เขาแปะด้วย ตอนนี้ คือตอนแรกๆเขาก็ไม่เชื่อ เขาก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดิฉันบอกว่าแปะเถอะแปะแล้วทำให้คุณเนี่ยเอ่อเดินเดินดีขึ้นหายไวขึ้นไม่เอาเหรอ ฉันก็ไม่ได้เก็บตังค์ด้วยนะ ให้แปะให้ฟรี เขาก็อ้าวโอเคก็แปะ ก็แปะด้วยกันตอนนี้ เดิมทีเขาก็คือหมายถึงว่า ผ่ามาแล้วเอ่อเป็นปีแล้วกำลังอยู่ในช่วงที่เอ่อฟื้นฟูนะคะแต่เวลาเดินเนี่ยเขาก็ยังมีอาการเจ็บ เขาก็เลยยังไม่กล้าเท้ายังไม่ค่อยกล้าเหยียบพื้นเต็มที่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยนะคะแต่ตอนหลังหลังจากที่แปะแล้วนะคะตอนนี้หาไม้เท้าไม่ค่อยเจอนะคะเพราะว่าไม่รู้ <laughs> ช่วงไหนที่ต้องเดินไกลเขาก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วยแต่พอเดินไปถึงแล้วเวลากลับเขาก็มักจะลืมนะคะต้องคอยหาไม้เท้าให้เขาด้วยไม่รู้เขาเอาไปลืมไว้ที่ไหน ก็แสดงว่า X สามสิบเก้า มีส่วนช่วยให้เขาเดินดีขึ้นในช่วงระยะที่ใกล้ๆเดี๋ยวนี้เขาเดินโดยเอ่อโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าก็เดินได้แล้วนะคะ แล้วก็ อีกเอ่อก็ ครอบครัวของดิฉันก็อยู่กันสองคนตายายถ้าดิฉันไม่แข็งแรงพอเนี่ยก็มันก็ดูแลซึ่งกันและกันไม่ได้ดิฉันก็รู้สึกต้องขอขอบคุณดอกเตอร์เดวิดสมิธนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องสาวแล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายที่ในห้องนี้ที่คอยให้ความรู้ให้กำลังใจทำให้ดิฉันก็สามารถที่ใช้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเอ่อเปลี่ยนเรื่องแล้วนะคะเมื่อ สองสาม วันก่อนดิฉันก็ดูจาก เอ่อห้อง meeting X สามสิบเก้า เอ่อองค์กรผู้นำอะไรเนี่ย ก็เห็นคุณพินิจนันเนี่ยเอ่อไลฟ์เอ่อส่งส่งคลิปเข้าไปอยู่ในห้องนี้นะคะเกี่ยวกับวิธีการแปะแล้วก็ตำแหน่งที่แปะดิฉันฟังแล้วรู้สึกว่า เออมันมันน่าจะไม่ค่อยถูกต้องนะคะถ้าหากว่า เอ่ออันนี้ก็ขอแลกเปลี่ยนนะคะกับสมาชิกทุกๆท่านเพราะว่าเท่าที่รู้มาก็คือต้องใช้แปะที่ใต้ ซี เจ็ด ประมาณก็อยู่ในระหว่างช่วง ซี เจ็ด กับ ที หนึ่ง นะคะถึงจะเป็นจุดที่ถูกต้องไม่ทราบว่าจะใช่หรือเปล่าเพราะเนื่องจากดิฉันเอ่อเคยเรียนรู้ทางด้านฝังเข็มมาก่อนแล้วก็เคยเป็นหมอฝังเข็มมา ก็เป็นสิบกว่าปีนะคะแต่ช่วงนี้ก็อายุมากแล้วดิฉันก็เลิกหมดนะคะไม่ได้ทำแล้ว แต่ว่าความรู้เดิมๆมันก็ยังมีอยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ย ทำให้ดิฉันก็รู้ว่าดอกเตอร์เดวิดสมิธเนี่ยรอบรู้ไปทั่วเลยไม่เพียงศาสตร์วิทยาศาสตร์ทางโลกตะวันตกแม้กระทั่งศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือความรู้ของโลกซีกโลกตะวันออก ท่านก็ยังรอบรู้อีก ยังรอบรู้ถึงจุดฝังเข็มเส้นเมริเดียนแล้วก็เลือกจุดได้ดีมากเลยเพราะว่าจุดนี้เนี่ยในใน วิชาฝังเข็มนี่มีชื่อว่าต้าจุย ต้าจุยนี้ก็คืออยู่ใต้ ซี เจ็ด เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะให้ทุกคน ใช้คำว่าใต้ ซี เจ็ด ดีกว่า ซี เจ็ด นะคะ เพราะ ซี เจ็ด ก็คือกระดูกที่นูนขึ้นมาใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่จุดของมัน แต่ถ้าจุดของมันน่าจะคือใต้ ซี เจ็ด ระหว่าง ซี เจ็ด กับ ที หนึ่ง อันนี้แหละถึงจะเป็นจุดที่แม่นยำที่สุด แล้วก็จุดนี้น่ะเป็นจุดรวมศูนย์ของพลังลมปราณทั่วร่างกาย แล้วก็อวัยวะทุกส่วนของร่างกายแขวนอยู่ที่กระดูกสันหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนแปะที่จุดนี้แล้วถึงจะมีอวัยวะส่วนนี้ส่วนนั้นดีขึ้น เอ่อ ฟื้นฟูดีขึ้นก็เพราะจุดนี้เป็นจุดรวมศูนย์ของ พลังลมปราณของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรา ดิฉันก็คิดว่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วที่บอกว่าเอาแผ่นที่ใช้แล้วในวันที่สองมาแปะที่ใต้สะดือสองนิ้ว นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นจุดที่เรียกว่าชี่ไห่ ชี่ไห่นี้ถ้าแปลตามตัวหนังสือแล้วนี่ก็คือทะเลแห่ง พลังชีวิตหรือทะเลแห่งพลังลมปราณ ซึ่งทั้งทั้งสองจุดนี้เนี่ย จุดที่อยู่สันหลังด้านหลังนี่คือหยาง จุดที่ว่าชื่อชี่ไห่เนี่ยเป็นหยิน เมื่อหยินกับหยางถ้ามีความสมดุลแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะเอ่อแข็งแรงนะคะ นี่คือศาสตร์ ของแพทย์แผนจีนนะคะ หยินหยางเกิดความสมดุลแล้วร่างกายเราก็จะ เอ่อแข็งแรงสบายดีนะคะ อ่า ดิฉันก็ขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณพี่กินสุคนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแหมจากที่ได้ ที่เขาได้เข้ามาฟังเกือบทุกน่าจะทุกวันนะครับผมเห็นนะครับแล้วก็ท่านก็มีความรู้ด้วยนะครับ ก็
ผมเห็นทุกวันเลย แต่ว่าท่านไม่เคยแชร์
แล้วก็ ใช่เพราะท่านเป็นผู้มีความรู้นะครับถ้าท่านจะน่าจะอายุท่านอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าแล้วมั้งครับผมนะฮะ ท่านเป็นคนที่มีความรู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
ครับผม ท่านมีความรู้นะครับท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าท่านมีความรู้ดูแลสุขภาพ ดีนี่เองนะครับ จากที่ไม่ได้ฟังเสียงนานนะครับ <laughs> อยากให้มาแบ่งปันแต่ก็วันนี้ได้ฟังแล้วก็รู้สึก ชื่นใจนะครับแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมนะครับจากการ